อย่างล่าสุดที่โอ้เขาบอกยอมรับว่าเขาเริ่มคุยกับใหม่ดาวิกา
ทราบเพิ่งทราบค่ะ ก็แล้วแต่ค่ะไม่ขอพูดถึงแล้วกัน ไม่ได้อ่านค่ะ ไม่ได้สนใจ ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยค่ะ ก็แล้วแต่เลยค่ะ หนูไม่ได้เกี่ยวกับโอ้แล้วก็ตามสบายเลยค่ะ
ถ้าสมมติมันสตาร์ทกันจริงหลายคนก็ย้อนกลับไปว่าสาเหตุที่เราเลิกกันก็เพราะมือที่สามมีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่ขอพูดเรื่องนี้แล้วกันนะคะ ไม่ขอพูดถึงละกันเรื่องของคนอื่นหนูไม่ขอพูดละกัน ก็ยังไงก็อย่างนั้นละกัน แล้วแต่หนูไม่ขอพูดละกัน เพราะว่ามันไม่อยากไปโยงกับใครไปยุ่งอะไรกับใครอะไรเงี้ยหนูขออยู่ของหนูคนเดียวแล้วกันแล้วหนูก็ happy ดีก็อะไรที่โอ้มีความสุขก็ตามสบายเลยค่ะ
ใหม่นี่เป็นเพื่อนกันได้อยู่ไหม
ใครคะ
จะเป็นเพื่อนกันไหมคะกับใหม่
ใคร หนูไม่ได้เป็นเพื่อนหนูเป็นพี่ค่ะ แต่ว่าหนูไม่ค่อยได้สนิท คือก็เจอน้องก็ดีกับหนูนะคะ แต่ว่าหลังจากมีเรื่องก็ไม่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อะไรก็ปกติไม่ค่อยได้วนมาเจอกันอยู่แล้ว ถ้าหนูไม่ได้ไปกอง
ยังรอมาริโอ้อยู่หรือเปล่า
ไม่รอค่ะ ไม่รอค่ะ ไม่ง้อค่ะ
โปรโมทผลงานของเขา
ไม่ง้อค่ะ แต่ว่าหนูก็ยังมีความเป็นเพื่อนให้เขาค่ะ ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรเรื่องโอเลยดีกว่า ขอพูดว่าไม่ได้คิดอะไรเรื่องโอเลย คิดแต่เรื่องของตัวเองห่วงแต่เรื่องของตัวเอง ไม่ได้ปิดค่ะ แต่ว่ายังไม่อยากมีใคร
ภาพหัวใจของคุณกุ๊บกิ๊บตอนนี้แข็งแรง 100%หรือยัง
100%ค่ะ100%ค่ะ ก็สนุกดีนะ ก็สนุกดี ก็อย่างน้อยก็พิสูจน์ได้ว่าหนูไม่ได้มีใครนะ ก็เห็นไหมก็อยู่คนเดียว